สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ เราลองมาดูกันว่าหลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ครับ หนึ่งเดือนจากนี้จะมีสัญญาณสิ่งใดเข้ามา จะมีพลังงานอะไรเข้ามา หรือมีเรื่องราวดีๆอะไรเข้ามาหาคุณนะครับ เพราะว่า หลังจากวันที่ สิบห้า มีดาวอาทิตย์ครับ เคลื่อนย้ายโยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับ พลังงานของดวงดาวอาทิตย์เนี่ยหรือดาวอาทิตย์ก็ส่งผลต่อ พลังงานชีวิตเนาะของเราทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ดังนั้นเราลองมาดูกัน ผมอ่านไพ่เป็นแนวทางเป็นการไกด์ไลน์เท่านั้นนะครับ ซึ่งให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังด้วยนะครับ ชาวราศีกันย์ ชาวลัคนากันย์ครับ หลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีสิ่งใดเกิดขึ้น จะมีสิ่งใดเข้ามา จะมีสัญญาณอะไรเข้ามา หนึ่งเดือน นะครับ หลังจากนี้ Celestial Gatekeeper ครับ Timing is critical ครับ ไพ่ใบนี้คือการพิจารณาก็ได้นะครับ ไพ่ใบนี้คือการที่ ให้คุณเนี่ย Gatekeeper ครับ อาจจะเป็นผู้เฝ้าดู ผู้เฝ้ามองเนาะ อาจจะเป็นในลักษณะของตัวคุณครับ อาจจะเกิดทิศทางมุมมอง หรือถึงเวลาที่คุณอาจจะต้อง มองหา ช่องทางมองหาโอกาสครับ ใหม่ๆที่มันอาจจะเข้ามาหาคุณ Timing is critical ครับ หลายๆคนก็อาจจะเจอ เรื่องราวนะครับ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยที่มันเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ของให้คุณเลือกที่จะมอง เลือกที่จะมองหาโอกาสนะครับ เลือกที่จะมองหาช่องทางต่างๆเข้ามาก็ได้ หรือหลังจากนี้มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าให้ความสนใจ กับมุมมองที่คุณมองต่อทุกๆสถานการณ์ชีวิตของคุณนะครับ เดี๋ยวผมขอดูเพิ่มเติม สัญญาณอะไรที่จะเข้ามาจะมีสิ่งดีๆใดเข้ามาครับ หลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนสำหรับชาวลัคนา ราศีกันย์ Remind uh, Reclaim Your Power Panther Spirit ครับ หมายเลข สี่สิบสี่ มี Wombat Spirit ครับ Be at Home ครับ หลายๆคนเป็นสัญญาณของผู้นำ หลายๆคนเป็นสัญญาณของ การเติบโตขึ้นไปสู่พลังงาน สู่ศักยภาพในตัวเอง อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของการสร้างความมั่นใจในตัวเอง Reclaim your power เรียกความมั่นใจตัวเองกลับคืนมา เรียกความรักในตัวเองกลับคืนมา เรียกศักยภาพของพลังงานของตัวคุณกลับขึ้นมา อาจจะเป็นในลักษณะของการลุยอย่างเต็มที่ในงานนะครับ ในเป้าหมายของคุณที่คุณทำอยู่ การเลือกที่จะมีมุมมองนะครับที่สูงขึ้น มุมมองที่แตก ที่แตกต่างจากเดิม การเลือกที่จะปฏิบัติพัฒนาตัวเองจากภายในครับ Be at Home Warm Back Spirit เนี่ย ในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่ามันให้อารมณ์เหมือนกัน ความรู้สึกเซฟ ความรู้สึกปลอดภัยนะครับ ความรู้สึกว่า คุณจะ สะดวกสบายมากขึ้นในชีวิตของคุณนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะมีสัญญาณอะไรเกิดขึ้น จะมีสัญญาณอะไรเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ หลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ครับ ดาวอาทิตย์โยกย้ายเคลื่อนย้ายจะส่งผลอิทธิพลอะไรต่อตัวคุณบ้าง ส่งผลต่อความกระตือรือร้นในการ ทำงานของคุณด้วย ส่งผลต่อการที่อาจจะไปปลุก ศักยภาพบางอย่างในตัวคุณ เพื่อ ดำเนินชีวิตของคุณ ได้อย่างมีความสุข ตามแบบฉบับของคุณก็ได้ครับ มีสัญญาณอะไรเกิดขึ้น มีสัญญาณอะไรเข้ามาครับ ชาวลัคนาราศีกันย์หลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายน King of Swords ครับ Three of Cups ครับ Three of Cups คือไพ่ของการเฉลิมฉลอง คือไพ่ของ อ่าการปาร์ตี้ การสังสรรค์ คือไพ่ของการพบเจอกันนะครับของเพื่อน ของญาติพี่น้องนะครับ ที่แลกเปลี่ยนมุมมองแลกเปลี่ยนทิศทางการ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการสัมมนางานต่างๆก็ได้ Balance ครับ หรือ Justice Knight of Swords ครับ ความเครียดความกังวลนะครับต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แล้วก็มี Judgment ครับ Judgment เนี่ย ถ้าคุณดูในไพ่ใบนี้เนาะ Judgment มันเป็นลักษณะเหมือนคุณกำลังมอง จากภายในของคุณ คุณกำลังทบทวนตัวเอง คุณกำลังมองดูตัวเองในกระจก เหมือนคุณอาจจะต้องเรียกพลังงานของตัวเองกลับคืนมา มันมีพลังงานของความเครียดความกดดันเข้ามา มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอาจจะต้องแบกรับเนาะ อาจจะเป็นทั้งเรื่องงานนะครับ อาจจะเป็นเรื่องคนรอบข้าง อาจจะเป็นในเรื่องราวของหน้าที่ความความรับผิดชอบต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่ผมรู้สึกว่า King of Swords เนี่ยขึ้นมามันคือไพ่ประจำตัวคุณหรือไพ่ตัวตนของคุณอาจจะพูดถึงในเรื่องของ ความเฉลียวฉลาด อาจจะพูดถึงในเรื่องของคุณสามารถที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้ คุณนะครับสามารถที่จะเติบโตในเส้นทางที่คุณอยากจะไปได้ ดังนั้นหลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันมีสิ่งที่คุณอาจจะต้องทำเนาะถ้าคุณเกิดอยากจะ สร้างสรรค์ผลงานอะไรบางอย่างนะครับหรือคุณอาจจะพิสูจน์อะไรกับตัวเองบางอย่างเพื่อศักยภาพในตัวคุณเนี่ย มันก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับมันมี justice ขึ้นมา ความยุติธรรมหรือความสมดุลก็ได้นะครับ ผมรู้สึกว่าความยุติธรรมมันเกิดขึ้นมามันเป็นกฎของกรรมนะครับหรือเหตุและผลนั่นเองมันมีผลบางสิ่งบางอย่าง เกิดขึ้นมานะครับจากเหตุที่คุณได้สร้างเหตุต่างๆทั้งหมดถ้ามันเป็นด้านที่ไม่ดีเนาะหรือมันเป็นความทุกข์ความไม่สบายใจต่างๆเนี่ยเหตุมันอาจจะมาจาก Knight of Swords ที่เป็นความคิดของตัวคุณนะครับเป็นรูปแบบความคิดซ้ำๆซ้ำๆที่มันเป็นพลังงานลบๆก็ได้ที่มันทำให้คุณทุกข์ใจไม่สบายใจแต่ผมรู้สึกว่าเมื่อคุณตระหนักรู้ในตัวเองหรือคุณเข้าถึง การพัฒนาตัวเองอย่างจริงๆนะครับหรือ เป็นผู้รู้นะครับผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ได้เนาะคือรู้เห็นตามความเป็นจริงต่างๆได้มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลมากขึ้นก็ได้ แล้วก็มี Queen of Coins ครับ สิ่งใดจะเกิดขึ้นสิ่งใดจะเข้ามานะครับมี Magician ครับ Magician เนี่ยคือไพ่ของการ Action Magician คือไพ่ของ Manifestation ก็ได้ Magician คือไพ่ของคนที่มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งทักษะทั้ง skill ทั้งองค์ความรู้นะครับในทางโลกในทางจิตวิญญาณหรือแม้แต่สภาวะอารมณ์ที่สามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่ากระตุ้นตัวเองให้เกิดการ ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข The Magician เป็นไพ่ของคนที่เก่ง ครบทุกด้านนะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่า The Magician มาด้วยเนี่ยมันเป็นหมายถึงให้คุณเรียกคืนพลังงานของตัวเองกลับมา Panther Spirit คือ Energy ของ Leader Energy ของผู้นำ Energy ของ Creator Creator คือนักสร้างนักคิดนะครับนักพัฒนาดังนั้น คุณจะเติบโตไปในเส้นทางไหนหรือหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในทางที่ดีหรือไม่ดีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับพลังงานจากตัวคุณคุณเปรียบเสมือนแม่เหล็กดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาความเครียดคุณดึงดูดได้ไหมคุณดึงคุณดึงดูดได้ ความสุขทรัพย์สินเงินทองหน้าที่ตำแหน่งคุณดึงดูดได้ไหมคุณสร้างมันขึ้นมาได้ไหมคุณสร้างมันขึ้นมาได้เพราะว่า The Magician คุณต้องสร้างมันด้วยตัวคุณเองดังนั้นในชีวิตที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะครับขอให้คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยได้ Be at home เนี่ยมันเป็นความรู้สึกสบายกายสบายใจ และเลือกที่จะมอง ในมุมมองที่สูงขึ้นเลือกที่จะคิดให้มันแตกต่างจากเดิมถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นคุณอาจจะต้องเลือกเปลี่ยนในมุมมองของคุณก่อนเนาะเพราะว่าพลังงานทั้งหมดมันอยู่ในตัวคุณหมดแล้ว balance ขึ้นมาหรือ justice ขึ้นมาเหมือนมาเพื่อให้คุณได้ ได้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นจากตัวคุณมันคือเหตุและผลนะครับ มันคือความยุติธรรมที่สุดแล้ว ดังนั้นความยุติธรรมของคุณ คุณลงทุนเต็มที่ในงาน คุณลงทุนเต็มที่ในการพัฒนาตัวเอง ในทุกๆมิติอะครับ แน่นอนผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น มันก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆให้กับคุณ Queen of Coins มันอาจจะเป็น energy ของคุณ คุณมีเงินอยู่แล้วแหละ คุณมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วแหละ แต่มันมีในสภาวะจิตของคุณลึกๆ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าขาด หรืออาจจะรู้สึกกังวล หรืออาจจะรู้สึกกลัวนะครับ เวลาที่จะใช้เงินหรืออะไรต่างๆเหล่านั้น สิ่งที่คุณต้องทำเลยคือขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะครับ ฝึกขอบคุณเงิน ฝึกขอบคุณตัวเอง ฝึกขอบคุณงานต่างๆ และหลังจาก ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ผมรู้สึกว่า ความเครียดความกังวลต่างๆ คุณจะเข้าใจมัน คุณจะเจอครับว่ามันเกิดจากอะไรต้นเหตุที่ทำให้คุณเครียดนะครับ และคุณก็จะปล่อยวางมันได้ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น สิ่งที่อาจจะเข้ามาครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ The Sun ครับเนี่ยครับความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ ความสำเร็จชีวิตที่เบิกบานเนี่ยกำลังรอคุณอยู่แล้วนะครับ The Sun เป็นไพ่ของพระอาทิตย์ด้วย อาจจะพูดถึงดาวอาทิตย์ที่มันโยกย้ายตรงนี้ส่งผลต่อการไปปลุกกระตุ้นคุณให้เกิดความเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจ เกิดอยากจะให้คุณแบบ ตื่นขึ้นมาใหม่ มันเป็นเหมือนชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น มันเป็นเหมือนคุณอาจจะพบทางเลือกใหม่สำหรับชีวิตของตัวเองก็ได้ คุณอาจจะไม่ทำอะไรซ้ำเดิมแล้ว แต่คุณเลือกที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะครับ The Sun อาจจะพูดถึงความสำเร็จในงาน ความสำเร็จในงานผมพูดเป็นภาพกว้างๆเนาะว่ามันสำเร็จ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณจดจ่อกับอะไรอยู่ คุณโฟกัสกับอะไรอยู่ คุณ คุณทุ่มเท คุณมุ่งมั่น คุณตั้งใจ คุณทำมันซ้ำๆเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ ดังนั้นเส้นทางความสำเร็จอะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเป็น เป็นเป้าหมายที่คุณไปถึงแล้วคุณสำเร็จเสมอไป แต่มันคือการที่คุณจะเติบโตจากประสบการณ์ระหว่างทางที่คุณสำเร็จอะ คุณได้เจอกับปัญหาแล้วคุณแก้มันผ่านหรือคุณผ่านปัญหาบททดสอบต่างๆเหล่านั้น แล้วพาให้คุณถึงเส้นทางความสำเร็จได้อย่างไรผมรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมันคือใจความสำคัญมากกว่าที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ คือสมมุติคุณตั้งเป้าหมายเนาะว่า คุณอยากจะ สำเร็จในบางสิ่งบางอย่าง คุณทำทำทำจนคุณไปถึงความสำเร็จแล้วอะเมื่อคุณไปถึงคุณจะพบว่าตรงนั้นมันว่างเปล่า คุณดีใจคุณซาบซึ้งใจอยู่อาจจะวันหรือสองวันแต่หลังจากนั้นมันก็จะว่างเปล่า คุณก็จะหาเป้าหมายใหม่ บางคนไปถึงความสำเร็จแล้วแล้วก็หยุดไม่หาเป้าหมายแล้วนะครับ ก็มีดังนั้นผมรู้สึกว่าเออความสำเร็จมันมันเป็นเหมือน เส้นทางชี้นำเราว่าในแต่ละวันเราเราต้องทำอะไรเนาะเราเรามีเป้าหมายอะไรเพื่อที่จะไป มันเหมือนเป็นแผนที่ให้เรามากกว่าให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามี เรามีคุณค่าอะไรบางอย่าง เรามีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่เราต้องทำที่เราตื่นเช้ามานะครับ ดังนั้นความสำเร็จมันไม่ได้เป็นแค่ความสำเร็จในงานเนาะสำหรับผมผมรู้สึกว่าความสำเร็จมันก็เป็นได้ทั้งเราจะดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงได้อย่างไรนะครับ เราจะมีความสุขได้อย่างไรในแต่ละวัน มันมีหลากหลาย เราจะเอาชนะตัวเองได้อย่างไรนะครับ ดังนั้น นี่อาจจะเป็นข้อความนะครับแมสเสจที่ส่งถึงคุณ มันมีความสำเร็จและความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองอะที่มันเข้ามา มันมาจากตัวคุณ มันมาจากพลังงานของความคิดการลงมือการกระทำของคุณทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าจะมีสัญญาณอะไรเข้ามาสัญญาณอะไรเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ หลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ Truth ครับความจริงดวงตาเนาะ True is different a different level of consciousness reserve judgment judgment คือการตัดสินเนาะ ผมรู้สึกว่าในไพ่ใบนี้คือความจริงมันก็คือความจริงเนาะคุณอาจจะมองว่าชชีวิตของคุณความจริงที่คุณเจอคุณเจอความยากลำบาก ความจริงของคุณที่คุณเจอเนี่ยคุณเจอความทุกข์ ความเหนื่อยเหนื่อยในงานเหนื่อยในการใช้ชีวิตมีปัญหาเยอะแยะมากมายมันอาจจะเป็นความจริงก็จริงที่คุณต้องเจอแต่นั่นคือสิ่งที่คุณเลือก มาเจอ มันอาจจะเป็นสำหรับผมผม ถามว่าเป็นกรรมไหมผมรู้สึกว่ากรรมมันคือเหตุและผล มันมีมันมี เหตุที่เราสร้างขึ้นมาแล้วมันก็มีผลตามมาดังนั้นเนี่ย True คือการยอมรับความจริงหรือการเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองว่าคุณสามารถเติบโตคุณสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับการยอมรับตามความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้เป็นการที่ คุณปล่อยผ่าน การยอมรับความเป็นจริงของสถานการณ์ชีวิตมันทำให้คุณได้เติบโตดังนั้นเนี่ย ตอนนี้คุณเจออะไรอยู่คุณอาจจะเจอความยาก คุณอาจจะเจอบททดสอบยากๆแต่นี่คือความจริงที่คุณต้องต้องเจอเพราะว่ามันอาจจะเป็น ข้อสอบของจิตวิญญาณของคุณก็ได้ข้อสอบของชีวิตของคุณก็ได้ที่ให้คุณได้เจอข้อสอบนี้คุณอาจจะเกิดมาแล้วในภพชาติที่แล้วแล้วข้อสอบเนี้ยบทเรียนเนี้ยคุณไม่ผ่านคุณเลยเลือกที่จะ มาเกิดมาสอบซ้ำในเรื่องราวนี้ดังนั้นลองดูเนาะว่าคุณมีความยึดติดในเรื่องอะไรนะครับคุณมีความทุกข์ในเรื่องอะไรคุณจะแก้ไขกรรมต่างๆอย่าง ตื่นรู้ได้อย่างไรนะครับเมื่อคุณแก้ไขกรรมอย่างตื่นรู้เมื่อคุณเข้าใจกรรมอย่างตื่นรู้จริงๆไม่ใช่เป็นกรรมอย่างงมงายเหมือนที่เราเคยเชื่อกันว่า กรรมมันทำให้เราแบบ ทุกข์ ไม่มีความสุขแต่ ฟรีวิลของคุณคุณคือคนลิขิตชีวิตของตัวคุณเองคุณเลือกที่จะจมอยู่กับกรรมก็ได้นะครับหรือคุณเลือกที่จะเอากรรมนั้นมาเป็นบทเรียนให้คุณเนี่ย ไม่ทำรูปแบบเดิมๆชัดเจนที่สุดในเรื่องของกรรมที่ผมจะบอกคือสมมติคุณมีกรรมเรื่องความรักเนาะแล้วคุณเจอความรักซ้ำๆที่มันเป็น ความทุกข์ หรืออะไรต่างๆ ผมรู้สึกว่าบทเรียนกรรมนั้นคือ การไม่มีเงื่อนไข การไม่ครอบครอง การไม่ยึดติด ความรักแบบไม่ได้ยึดติดหรือครอบครอง มันอาจจะเป็นบทเรียนกรรมที่ในอดีตชาติของคุณ คุณอาจจะเกิดมาเจอคนนี้แล้ว แล้วคุณเจอ การทำร้ายซ้ำๆ หรือคุณ ใส่ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของลงไป พอแยกกันเกิดเป็นความเครียด ความทุกข์ หรือ ในทุกวันนี้ที่เราเห็นเนาะ เมื่อแบบเมื่อเลิกกันอาจจะมีการ ทำร้ายกันนะครับ ให้เจ็บหรือเสียชีวิต นั่นแหละครับ คือรูปแบบของบททดสอบกรรมที่เราจะต้องกลับลงมาเกิด ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของ กรรมในเรื่องราวของความรัก หรือการไม่ยึดติดในเรื่องราวของคู่นั่นเองนะครับ มันคือความจริงนะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นครับ สิ่งที่อาจจะเข้ามา มี feeling ครับ Healing begin with feeling be gentle with yourself and tender with your heart ครับ ต้องบอกว่าในไพ่ใบนี้สัญญาณของการรักตัวเอง สัญญาณของการเช็คความรู้สึกของตัวเอง สัญญาณของการทำตามความสุขของตัวเอง ความสุขของคุณอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นนะ เอาจริงๆ หรือความสำเร็จของคุณอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นเลย ความสำเร็จของคุณ คนที่ประสบความสำเร็จคือตัวคุณ คนอื่นเขาไม่ได้ เขาอาจจะยินดีกับคุณก็จริงนะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการประสบความสำเร็จเพื่อพิสูจน์ตัวเองกับคนอื่นอ่ะ คุณจะเหนื่อย แต่ถ้าคุณประสบความสำเร็จ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพิสูจน์กับตัวเองว่า เฮ้ย เราเติบโตมาถึงตรงนี้ได้ เราเก่งแค่ไหน เราเจ๋งแค่ไหนนะครับ แล้วก็ในไพ่ใบนี้คือการรักตัวเองก็ได้เนาะ การส่งความรู้สึกดีๆให้กับตัวเอง แล้วก็มี success ครับ Today is a really good uh, today is a really good day. You are in the flow. Problem are solved quickly and easily. Helpful people show up for you and unexpected gift falls in your lap ครับ คือไพ่ใบนี้เหมือนอยากจะบอกคุณให้คุณเลือกที่จะมองชีวิตของคุณเนี่ยในทุกๆวันให้มันเป็นสิ่งดีๆให้ได้ เมื่อคุณเลือกที่จะมองชีวิตของคุณให้มันมีสิ่งดีๆ ปัญหาต่างๆ ความทุกข์ยากต่างๆ ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจต่างๆ มันจะหายไป มันหายไปเองจริงๆครับ แล้วคุณจะพบว่า เอ้ย มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ผม มีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบ เวลาทำอะไรแล้วชอบใช้อารมณ์อ่ะ เหมือน เหมือนเวลาไม่ได้ดั่งใจเนาะ เขาก็จะแบบฟึดฟัดฟึดฟัดอะไรแบบเนี้ย แล้วผมไปเที่ยวกันตอนนั้นสงกรานต์ที่ผ่านมา ก็จ่ายเงินไม่ได้ สแกนจ่ายไม่ได้ผม เออใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีเอง ผมก็พยายามบอกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทุกอย่างมันดีเอง เออ มันต้องได้แหละ เดี๋ยวมันผ่านไปได้เองเนาะ อะไรแบบนั้น แล้วมันก็แบบเครียดคิด ฟึดฟัดฟึดฟัด ผมก็เลยลองเอาของผม สแกนดู ตอนแรกมันก็สแกนไม่ได้นะครับ ผมบอกเออ ผมก็คิดกับตัวเอง เฮ้ย มันต้องได้ดี ทุกอย่างมันต้องมีทางออก ผมก็ลองใหม่ เออ มันก็สแกนได้ มันก็จ่ายได้ ดังนั้นผมรู้สึกว่าพลังงานในตัวเราอะ คือที่สุดแล้วจริงๆผมพิสูจน์มาแบบ ผมเป็นสายมูมาก่อน ผมเป็นแบบเอออะไรต่างๆมาก่อน ก็ใครบอกอะไรว่าดีมูอะไรดีไปนู่นไปนี่ขออะไรดี ผมก็ลองหมด แต่พอมาเจอเรื่องกฎแรงดึงดูด หรือมาฝึกกับจิตตัวเอง หรือมาฝึกที่ตัวเองเนี่ย มาเปลี่ยนที่ตัวเองเนี่ยนะครับ มาทำให้ตัวเองเป็นพลังงานดีๆให้ได้ มาทำเป็น มาทำให้ตัวเองเป็น เป็นเหมือน ความโชคดีจากตัวเองเนี่ย คุณจะพบเลยครับว่าคุณพบเจอสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายนะครับ ดังนั้นมันมีคำว่าสำเร็จเกิดขึ้นมา ก็เหมือนกับไพ่ Panther Spirit ที่เป็นสัญลักษณ์ของชื่อเสียงนะครับ ต่างๆเข้ามา ดังนั้น ผมรู้สึกว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆหลังจากนี้นะ จริงๆ มันมาจากตัวคุณ มันมาจากตัวคุณ มันมาจากความเชื่อ มันมาจากความศรัทธาของคุณ และความจริงในไพ่ใบนี้คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมาจากความรู้สึกของคุณทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจักรวาลนะครับ มีสัญญาณอะไรที่จะส่งหาชาวลัคนาราศีกันย์บ้าง Go with the flow ครับ Relax and trust accept what is happening ให้คุณยอมรับอ่ะ คุณแค่ไหลไปตามกระแสธารของจิตวิญญาณของคุณ คุณแค่ไหลไปตามจังหวะชีวิตของคุณ แน่นอนว่าจังหวะชีวิตของเรามันมีจังหวะที่เราอาจจะสะดุดหกล้ม เราอาจจะ มัน มันเหมือนกราฟอะ ชีวิตมัน มันก็เป็นกราฟเนาะ มันก็มีวันที่พลังงานตก มันก็มีวันที่พลังงานสูง แต่สิ่งที่คุณต้องทำเลยคือไว้วางใจในเส้นทางที่คุณกำลังไป ไว้วางใจในเส้นทางที่คุณกำลังเดินไป ไว้วางใจในแผนการของจักรวาลที่กำลังชี้นำให้คุณ ไว้วางใจในสัญชาตญาณของตัวเอง เชื่อใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตัวเองว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆ คุณจะได้พบเจอสิ่งดีๆนะครับ แล้วก็ รีแลกซ์ ครับ รีแลกซ์ ผ่อนคลายกับมัน ความคาดหวังต่างๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยยึดติดครับ เวลาที่คุณขอพรแล้วคุณมีความคาดหวังว่าเมื่อไหร่จะได้ ต้องทำแบบไหนถึงจะได้นะครับ หรือเวลาที่คุณจะประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เวลาที่คุณขอไปแล้วทำไมยังไม่ได้อีก เพราะว่าคุณคาดหวัง ดังนั้นในเทคนิคของแรงดึงดูดหรือในเชิงของพลังงาน เขาจะเน้นย้ำในเรื่องของการขอการพูดออกไปว่าคุณต้องการอะไรนะครับ และเชื่อใจว่ามันจะเกิดขึ้น แล้วปล่อยวางความคาดหวัง สิ่งที่ทำเลยคือ go with the flow ครับ ใช้ชีวิตไป ทำหน้าที่ของตัวเองไป พัฒนาตัวเองไป รู้ตัวทั่วพร้อมว่าตัวเองอยู่ในพลังงานของความคิดลบหรือความคิดบวก เมื่ออยู่ในพลังงานของความลบเนาะก็เปลี่ยนเป็นพลังงานของการคิดบวก แล้วก็ accept what happening ยอมรับทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือไม่ดีก็ตาม เพราะว่านั่นคือช่องทางบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆ ดังนั้นหลายๆคนต่อต้าน ต่อต้านความยากลำบาก ต่อต้านไม่ชอบเรามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนาะที่ไม่ชอบอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเรา ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นความทุกข์ เพราะว่ารู้สึกว่า มันไม่สบายกาย มันไม่สบายใจนะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำเลยคือยอมรับ ไม่ว่าเหตุการณ์ชีวิตของคุณเจออะไรก็ตาม ยอมรับมันว่ามันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่คุณต้องทำเลยคือการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมและเลือกที่จะมองว่าเดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ นี่คือสัญญาณของคุณกำลังถูกชักจูงไปในเส้นทางที่สูงขึ้นไปในชีวิตที่ดีขึ้น ไปในการไว้วางใจในตัวเอง ไปในการที่คุณกับจักรวาลหรือพลังงานเบื้องหลังคุณทำงานร่วมกันนะครับ ดังนั้นจงเชื่อใจ ตัวเองนะครับ และคุณจะได้รับของขวัญบางสิ่งบางอย่างที่ดีกับชีวิตของคุณแน่นอน ไม่ว่าคุณขอของขวัญอะไรไปแล้วก็ตาม ขอให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยมีเงินขึ้น มันเริ่มจากความรู้สึกของคุณนำความรู้สึกร่ำรวยนั้นเข้ามานำความรู้สึกมีความสุขนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณ นำความรู้สึกว่าสุขภาพดีเข้ามาในชีวิตของคุณ นำความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตของคุณจะดีขึ้นเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ Pour of Kid Light ครับ Open your heart space unconditional love ไพ่ใบนี้นะครับ เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของพระเจ้านะครับ แสงเนาะ แสงสว่างต่างๆ อาจจะเป็นพระเจ้าในแต่ละศาสนาของคุณก็ได้ อาจจะเป็น Source Energy หรือ Divine ต่างๆก็ได้ที่อยู่รอบๆตัวคุณ Divine คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ อาจจะเป็นจิตวิญญาณที่ คอยช่วยเหลือคุณ คอยสนับสนุนคุณ คอย support คุณอยู่ ซึ่งคุณมีแน่นอนนะครับ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Open your heart space unconditional love เนี่ยก็คือเปิดใจของตัวเองไว้ เปิดใจของคุณเนี่ยคือ เปิดใจยอมรับทุกๆสถานการณ์ที่มันเข้ามานะครับ เปิดใจทุกๆโอกาสที่ที่มันเกิดขึ้น เปิดใจตัวเองให้เกิดการพัฒนาการตื่นรู้ในตัวเองนะครับ แล้วก็ spread unconditional love กระจายความรักหรือส่งความรักแบบไม่มีเงื่อนไข unconditional love คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เหมือนที่ผมบอกว่าคุณถ้าถ้าคุณติดกรรมเรื่องความรัก แบบการครอบครองคนนี้เป็นของฉัน ต้องฉันเท่านั้นคนเดียวที่จะได้เขาถ้า ฉันไม่ได้เขา คนอื่นก็ไม่ได้ หรือการยึดติดว่าถ้าเขาไปมีคนอื่นฉันจะเป็นทุกข์ฉันจะไม่มีความสุขดังนั้นการฝึก ไม่ยึดติดในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอาจจะเป็นบทเรียนกรรมของคุณในภพชาตินี้ก็ได้เมื่อคุณไม่ยึดติดในเงินทองเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเองเมื่อคุณไม่ยึดติดในความรัก หรือไม่ครอบครองในความรักแต่ยินดีกับความรักทุกๆรูปแบบที่มันเข้ามาหรือยินดีกับคู่ของคุณที่เขาได้ไปพบเจอกับชีวิตที่ดีขึ้น คุณจะพบเจอกับความรักที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ย นี่คือสัญญาณครับว่าหลังจากวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้ถ้าคุณปรับพลังงานตัวคุณนะครับฝึกฝนนะครับฝึกการปล่อยวาง ฝึกตัวเองให้มีคลื่นความถี่ดีๆคลื่นของความสุขคลื่นของความสงบคีย์สำหรับผมเลยนะครับอันนี้ผมลองกับตัวเองละ ผมรู้สึกว่า เมื่อไหร่ที่สบายกายสบายใจอ่ะ มันดูชีวิตง่ายมากๆในทุกๆอย่างเลยนะครับมันดูแบบเออชีวิตมันไหลไปแบบโฟล์มากๆเลย แต่เมื่อใดก็ตามที่มันมีบางเรื่องที่แบบเออมันไม่ได้ดั่งใจเราก็แค่ยอมรับมันว่าเออมันมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจเรา แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วทิ้งมันไปเหมือนความทุกข์เหมือนกันรู้ว่ามันเกิดขึ้นมันมีอยู่แต่ทิ้งมันไปผมไม่เลือกที่จะเอามาเก็บ นะครับดังนั้นเนี่ย รักตัวเองครับ เมื่อคุณเป็นความรักในตัวเองได้คุณจะได้รับความรักอีกเยอะแยะมากมายกลับเข้ามาหาคุณก็น่าจะครบถ้วนครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับก็ขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนทุกการติดตามนะครับมีความหมายสำหรับช่องนี้มากๆขอบคุณครับ